วิเคราะห์ แรง จะไปจะไปวิเคราะห์แรงแท่งเทียนจะเข้าทุกแท่ง ตัวนี้ สวัสดีน้องๆนะครับในกลุ่มเรียนรู้ของโค้ชตั้มนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ติดตามในเพจนะครับแล้วก็ในช่อง YouTube นะครับ วันนี้มาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวจะเข้าสักหนึ่งออเดอร์นะครับ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ การซูมนะครับเดี๋ยว พี่จะ ซูมนะครับในวันพุธนะครับเดี๋ยวเวลาจะแจ้งอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาซูมทบทวนความรู้กันนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวนะครับตัวนี้นะครับก็คือ เดี๋ยวให้เขาขึ้นไปปิดก่อนนะครับ เราจะมองหารูปแบบ นะครับในการเข้าออเดอร์นั่นเองนะครับ เราจะอิงที่พื้นฐานการเข้าออเดอร์นะครับผม รอก่อนนะครับ นะครับก็จะมีนะครับในกลุ่มเรียนรู้เนี่ยเราก็จะซูมกันนะครับ สิ่งที่น้องๆได้เนี่ย ก็จะเป็น mindset ที่ดีนะครับแล้วก็รูปแบบ เราเราจะเข้าออเดอร์เน้นตามรูปแบบพื้นฐานเลยนะครับ เราต้องเอาพื้นฐานให้แม่น เราต้องเอาพื้นฐานให้พูดถึงคำว่าพื้นฐานเนี่ย ก็เหมือนกับการก่ออิฐ ก่ออิฐสร้างบ้าน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องก่อ ก่ออิฐให้มัน เริ่มตั้งแต่ฐานเนี่ยให้มันแข็งแรง นะครับถ้าฐานมันไม่แข็งแรง บ้านตึกมันก็จะพัง น้องๆก็เช่นกันครับเอาพื้นฐานให้มันแน่นก่อน พื้นฐานในหน่วยการเรียนรู้ที่สามเนี่ย มันเป็นพื้นฐานการเข้าออเดอร์นั่นเอง น้องๆต้องไปฝึกให้มีความชำนาญฝึกให้มีความเข้าใจก่อนนะครับ น้องๆถึงจะไป เข้าออเดอร์นะครับ แล้วพอเราเข้าใจแล้วนะครับเราถึงไป วิเคราะห์ แรง จะไปจะไปวิเคราะห์แรงแท่งเทียนจะเข้าทุกแท่ง ตัวนี้ คือพื้นฐานมันแน่นแล้วอ่ะ เราก็สามารถเข้าได้โอเคเมื่อกี้นะครับ reject สวยๆเลยนะครับแต่ต้องลองมาลุ้นกันนะครับตัวนี้นี่ครับเริ่ม SMA เริ่มออกข้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าแท่งนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอดูแท่งต่อไปเนาะ นะครับ นะครับ ถ้าน้องๆมีพื้นฐานที่มัน แข็งแรงนะครับ เข้าใจในพื้นฐานการเข้าออเดอร์ เข้าใจในรูปแบบ น้องๆก็จะไปทำกำไรได้ นะครับ เก่งแล้วเข้าออเดอร์ธรรมชาติแล้ว จะไปอ่านแรงเข้าทุกแท่ง ตัวนี้มันก็ถามว่ามีความเสี่ยงไหม มี นะครับ เพราะว่าพี่เองก็ทำมาก่อน แต่ก็ต้องกลับมาที่พื้นฐาน เข้าออเดอร์ทุก ทุกออเดอร์ คนที่มาเรียนกับพี่นะครับ คนที่ติดตามในช่อง YouTube ก็จะเห็นว่า เข้าแต่แบบนี้แหละ นะครับ คนที่ยังขาดอยู่สามารถลงเรียนได้นะครับ ไม่แพง ก็เลยอยากจะมาพูดคุยนะครับ ฝากถึงน้องๆในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวเวลาแจ้งอีกทีนะครับ วันพุธเดี๋ยวเราจะมาซูมกัน นะครับ เป็นห่วงนะครับ ถ้า กราฟมันไม่ใช่ปิดไปเลยนะครับ อย่าไปฝืน ทุนเราต้องเก็บไว้นะครับ อย่าคิดว่าโอ้ยทุนแค่นี้ทิ้งไปได้ ทุนแค่นี้ไม่เป็นไรยอม นะครับ ถ้าใครคิดแบบนั้นนะ ผมมีลิงก์นะครับ มาต่อลิงก์ผมเลย อันนี้เริ่มเริ่มจะมี <laughs> เริ่มจะมี อารมณ์นิดๆ แต่ ทุกอย่างมันมันมันมีความ เราเป็นห่วงนะครับ คนที่มาเรียนกับเราเราก็เป็นห่วง นะครับ เราจะไม่ทิ้ง ประมาณนี้ครับ วันนี้ มาพูดคุยกันนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ สนใจคอร์สวิดีโอที่ผมทำขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับผมอัดด้วยเนื้อหาที่มีสาระนะครับ เรียนรู้ง่ายนะครับ จดจำง่ายนะครับ เรียนรู้ได้เร็วนะครับ แล้วก็เนื้อหานี้มีเขามีประสิทธิภาพนะครับ อัดแน่นด้วยความรู้เลยนะครับ ราคาไม่แพงครับผม ถ้าใครสนใจก็ สามารถ ทักเข้ามาสอบถามส่วนตัวได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับผม ก็ ลากันครับผม สวัสดีครับ